สวัสดีครับ วันนี้ช่วงเที่ยงทำชวนชิมนะครับ มาดูผลไม้บนโต๊ะผมเลยนะครับ มีผลไม้หลากหลายมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้จะมาทดลองกินนะครับ ผลไม้ที่ว่ากำลังโด่งดังนะครับ แต่ผมไม่เคยซื้อมารับประทานนะครับ ตัวนี้คืออะโวคาโดนะครับ ผมท่องชื่อตั้งนานนะครับ กว่าจะท่องได้นะครับอะโวคาโดนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีเล็กมีใหญ่นะครับ แต่ว่าสายพันธุ์อย่างนี้ลูกใหญ่ๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ กิโลกรัมละ เก้าสิบบาทนะครับ แพงกว่านี้ก็มีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าหลายสายพันธุ์ที่ว่ารสชาติแตกต่างกันนะครับ ก็จะราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ มาดูของคุณโต๊ะครับมีอะไรมั่ง ขนุนครับบักมี่ อันนี้หวานมากเลยนะครับ หวานฉ่ำเลยนะครับ แกะมาแล้วฉ่ำแล้วนะครับ มะเฟืองหลังบ้านครับ อันนี้ส้มนะครับ ส้มที่ตลาดนะครับ นี่มะเฟืองหลังบ้านนะครับ เสียดายครับ เปรี้ยวจังเลยครับ มะเฟืองดกมากเลยนะครับ อันนี้มะพร้าวนะครับ แต่ไม่ใช่มะพร้าวสามพรานนะครับ อันนี้มะพร้าวบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับ รสชาติของเขาความหวานได้เลยนะครับ มะพร้าวหวานหอมนะครับ มะพร้าวบ้านแพ้วนะครับ หวานหอมแต่ว่าลูกไม่ใหญ่นะครับ มะพร้าวบ้านแพ้วนะครับ แต่ถ้ามะพร้าวอำเภอสามพรานนะครับ เขาจะลูกใหญ่นะครับ ใหญ่จุใจนะครับ เต็มไม้เต็มมือนะครับ ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ มะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ มา เรามาลองดูตัวพระเอกกันวันนี้ครับ มาดูนะครับ เมื่อคืนนี้ผมลองผ่านะครับ ว่าจะให้น้องดอมชิมด้วย น้องดอมชิมได้คำเดียวนะครับ และผมก็เหมือนกันเลยครับ ชิมได้แค่คำเดียวแล้วก็ไม่ได้กลืนลงท้องนะครับ วิธีการเลือกซื้อนะครับ ผมก็เลือกไม่เป็น ผมก็ไปจับจับนะครับ เห็นว่าตอนนี้เขากำลังฮิตกำลังกินกันอยู่นะครับ ก็ไปจับจับแม่ค้าบอกว่าเลือกลูกนิ่มๆ มันจะได้กินได้เลยนะครับ ผมก็เลยเลือกลูกนิ่มๆนะครับ ลูกนี้นิ่มสุดนะครับ เลือกลูกนิ่มๆนะครับ เพื่อจะได้กินได้เลยก็เอามาหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เอาลูกแข็งหน่อยนึงนะครับ แข็งหน่อยนึงเอามาสองลูกนะครับ เป็นสามลูก สามลูกก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ แต่คราวนี้เอาลูกนิ่มๆเนี่ยลองผ่าเมื่อคืนกับน้องดอมแล้วนะครับ ถามน้องดอมว่าเหมือนอะไรนะครับ น้องดอมบอกว่าเหมือนไข่ไก่นะครับ แต่น้องดอมก็กินไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าชิมแล้วก็กลืนไม่ลงเหมือนกันนะครับ แต่รสชาติเหมือนไข่ไก่นะครับ เม็ดเขาใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับเพาะพันธุ์ด้วยเม็ดนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับอะโวคาโดนะครับ มาลองผ่ากันดูครับ เอาลูกที่นิ่มนะครับเขาบอกว่ากินดิบไม่ได้นะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับกินดิบไม่ได้นะครับ ทานดิบไม่ได้อ่าเอาลูกที่นิ่มที่สุดนะครับคือลูกนี้นะครับเริ่มนิ่มแล้วนะครับ มาผ่าดูกันครับ ผ่าตามยาววิธีการกินนะครับบางท่านก็บอกว่า เอาน้ำผึ้งมาผสมแล้วตักนะครับตักผสมน้ำผึ้งด้วยก็จะเพิ่มความอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองผ่าลูกนี้นะครับ ผ่าตามยาวนะครับเราไม่ได้ผ่าตามขวางนี้นะครับอ่าผ่าเลยนะครับ ลองเอาขั้วออกก่อนครับ ผ่าแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยทานนะครับผมก็คิดว่า รสชาติน่าจะมีผลไม้นะครับต้องต้องมีเปรี้ยวหวานมันอะไรนี่ครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนผมชิมแล้วผมก็กลืนไม่ลงครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชอบทานก็บอกด้วยนะครับว่ากินแบบไหนถึงจะอร่อยนะครับแล้วว่า แต่ละสายพันธุ์ความอร่อยเป็นอย่างไรนะครับ ดูเม็ดของเขาสิครับโอ้โห เม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับ เม็ดนี่นะครับทานได้นะครับแต่ต้องไปต้มนะครับเขาสุกยากนะครับต้องต้มให้แบบว่าต้มนานๆเลยนะครับแล้วก็ทานได้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับแม่ค้าเขาบอกว่าต้องให้นิ่มนะครับถึงจะถึงจะสุกนะครับแต่ดูนะครับ ข้างนอกยังไม่นิ่มเท่าไหร่เลยครับแต่ข้างในนี่เม็ดออกรากแล้วครับเขาขึ้นง่ายมากเลยนะครับ ออกรากมาแล้วนะครับ เนี่ยเราไปเพาะพันธุ์ได้เลยนะครับ แล้วต้นเขาก็ปลูกง่ายนะครับ สองถึงสาม ปีก็ได้ทานผลแล้วครับ ตอนนี้ทุกภาคของประเทศไทยนะครับทำกันเยอะนะครับกับอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดเนี่ยผมแอบจดไว้เลยนะครับเพราะว่าชื่อจะเรียกยากหน่อย กิโลละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบและบางสายพันธุ์ก็แพงกว่านี้และถูกกว่านี้นะครับ เม็ดใหญ่มากเลยนะครับเม็ดพร้อมปลูกเลยนะครับรากออกแล้วครับ มาลองชิมกันครับ เดี๋ยวคือก่อนที่ผมจะปอกเนี่ยลูกนี้ก็เหมือนกันครับผมจะมา ลองดมดูก่อนครับว่าเขาหอมมีกลิ่นอะไรหรือเปล่า ไม่มีกลิ่นเลยนะครับผมก็ว่า คือผลไม้ที่ไม่มีกลิ่นเนี่ยเรารู้เลยครับว่ารสชาติเขาเนี่ย จะจะอร่อยหรือเปล่าผมทายได้เลยครับรสชาติจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เลยเลยลองซื้อมานะครับ เดี๋ยวผ่าแล้วผมจะลอง ลองดมก่อนจะชิมนะครับว่ารสชาติเขาเป็นเอกลิ่นเขาเป็นยังไงนะครับ กลิ่นก็ คล้ายๆ ออกมาเหมือนกับว่า มีความหอมนิดหน่อยนะครับไม่หอมมากนะครับ มาลองชิมกันเลยนะครับ ที่ผมดูนะครับผมลูกนี้ผมผ่ามาแล้วผมไม่เคยได้ดูอะไรเลยครับแต่ว่าผมผ่ามาแล้วผมทานไม่ได้ผมก็เลยเข้าไปดูในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับเขาก็บอกว่าให้ใส่ผลไม้เปรี้ยวๆเข้าไปด้วยนะครับ หรือว่าเป็นน้ำผึ้งนะครับใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ตักผสมกันทานนะครับ อ่ะ เมื่อวานน้องดอมบอกว่ารสชาติเหมือนไข่เค็มนะครับไข่แดงนะครับเป็นไข่แดงที่ไข่ต้มนะครับเป็นไข่แดงรสชาติเหมือนอย่างนั้นนะครับ ลูกนี้ผมตักใส่ใส่ปากนะครับคำใหญ่ๆเลยครับ ตักใส่ปากเสร็จปุ๊บผมกลืนไม่ลงครับ คือมันเหมือนกับว่าผมไม่ชอบกิน เรียกว่าเค้กอะครับจะมีครีมนะครับเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะเนื้อหนากว่านะครับ มาลองชิมดูครับ ผมจะตักน้อยก่อนครับเมื่อวานตักเยอะแล้วกลืนไม่ลงนะครับแต่วันนี้ตักน้อยเพื่อจะได้กลืนลงนะครับตักเลยครับ ทานดิบไม่ได้นะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับ อะโวคาโดนะครับ ใส่ปากครับ ตักน้อยๆพอทานได้ครับ ถ้าตักมากกว่านี้สงสัยจะ กลืนไม่ลงเหมือนกันครับรสชาติกำลังดีครับประมาณนี้ครับ รสชาติกำลังดีเลย แต่นิ่มนะครับนิ่มละมุนอยู่ในปากครับแทบจะไม่ได้สัมผัสเนื้อเขาเลย ตักเยอะไม่ได้ครับ คือที่เขาจะให้ผสมผลไม้เปรี้ยวๆหรือว่าใส่น้ำผึ้งเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นอาการแก้เลี่ยนนะครับ พูดอีกอย่างนึงหมายถึงว่าตัวเนี้ยก็เหมือนกับว่าเหมือนมัน มันของสัตว์นะครับ คือว่าเหมือนกับว่ามันของเนื้องัวเนื้อหมูนะครับเขาจะมีความละมุนอย่างนั้นเลยนะครับแต่เขาจะเป็นหอมเป็นเกี่ยวกับผลไม้นะครับชิมอีกทีครับ แทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยนะครับ ลูกนี้ใช้ได้ครับพอทานได้ รสชาติดีครับแต่ลูกนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสุกเกินไปหรือเปล่านะครับ คือทานแล้วมันจะแบบเราแบบ กลืนไม่ลงครับอย่างนี้พอได้ครับ โอเคครับผ่านครับก็ถือว่าเป็นผลไม้สมุนไพรที่มีประโยชน์เยอะนะครับอะโวคาโดนะครับแล้วก็นิยมปลูกในประเทศไทยกันมากขึ้นแล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่านำสายพันธุ์นี้มาจากประเทศอะไรนะครับแต่ว่าที่ประเทศไทยบ้านเรานะครับหลายจังหวัดนะครับที่ปลูกนะครับ มาชิมอีกครับ เริ่มอร่อยแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มจะทานได้แล้วครับ แต่ให้ผมเลือกนะครับ ทานอะโวคาโดกับกล้วยหอมนะครับ ผมเลือกกล้วยหอมครับเพราะกล้วยหอมจะมีความหวานกว่านะครับ แล้วก็จะให้ดีสุดผมก็เลือกน้ำมะพร้าวนะครับหวานหอมเนื้อมะพร้าวก็อร่อยนะครับอย่าลืมนะครับมะพร้าวบ้านแพ้วนะครับก็มีความอร่อยนะครับ หวานหอมนะครับ หวานหอมลูกไม่ใหญ่นะครับ หวานหอมสดชื่นนะครับดื่มแล้วนะครับแต่มะพร้าวอำเภอสามพรานเขาจะลูกใหญ่เต็มไม้เต็มมือนะครับกินแล้วอิ่มจุใจเลยนะครับ มาชิมอีกครับ คำที่สามนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะกลืนลงหรือเปล่าครับแต่ว่าลูกนี้อร่อยอยู่ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้แช่เย็นนะครับอันนี้ผมแช่เย็นไปแล้วแต่ผมก็ไม่กล้าตักทานอีกเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะงอมเกินไปหรือเปล่านะครับ พอเรากินนี่เสร็จปุ๊บนะครับกินอะโวคาโดเสร็จปุ๊บนะครับเราอาจจะต้องมีของแก้มเป็นของเปรี้ยวนะครับเช่นส้มนะครับหรือผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวต่างๆนะครับ อย่างเช่นมะเฟืองนะครับ ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับต้นนี้นะครับดกมากเลยนะครับแต่ว่าเป็นมะเฟืองเปรี้ยวนะครับ ก็จะทำให้เรามาทานคู่กับตัวนี้ได้นะครับแก้เลี่ยนได้นะครับ เป็นมะเฟืองเปรี้ยวนะครับ ถ้าเป็นมะเฟืองหวานก็น่าจะอร่อยกว่านะครับแต่ว่าประโยชน์ของเขาก็คือความเปรี้ยวก็จะได้มีวิตามินซีเยอะนะครับ มะเฟืองก็มีประโยชน์นะครับแต่ว่า ท่านที่เป็นโรคไตก็ไม่ควรทานนะครับมะเฟืองนะครับ ดูนะครับลูกอะโวคาโดนะครับ เม็ดเขาใหญ่มากเลยนะครับพร้อมปลูกเลยนะครับเพราะว่านี่ครับรากออกแล้วครับ ปลูกง่ายมากเลยนะครับ ต้นสูงใหญ่ต้นต้นตรงบางบางที่ก็เป็นพุ่มนะครับ เป็นผลไม้ที่นิยมทานนะครับแต่ผมบอกว่า คือเขามีวิตามินและคุณค่าทางอาหารสูงมากครับมีหลายอย่างแต่ผมที่ผมบอกนะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับผม กินกล้วยน้ำว้ากินกล้วยหอมกินกล้วยไข่ดีกว่าครับ คือเราอาจจะไม่ไม่ติดปากเพราะเราไม่ค่อยได้ทานไม่เคยทานเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เลยต้องมาแก้มด้วยของเปรี้ยวนะครับ มะเฟืองนี่เปรี้ยวจริงๆนะครับขนาดปล่อยให้เหลืองคาต้นนี้ครับก็ยังมีความเปรี้ยวเลยนะครับ ต้นนี้เปรี้ยวครับมะเฟืองต้นนี้เปรี้ยวที่แรกผมคิดว่าจะลูกจะไม่ใหญ่นะครับ พอปล่อยไว้นานๆเข้าลูกเขาใหญ่ครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ สีนี้เปรี้ยวอมหวาน แต่สีเขียวนี่เปรี้ยวปี๊ดป๊าดเลยครับ นะฮะแก้เลี่ยนจากอะโวคาโดนะครับ อีกสักหนึ่งชิ้นครับ อร่อย เปรี้ยวสุดๆ สักหนึ่งคำครับซื้อมาแพงแล้วต้อง ต้องทานให้หมดเดี๋ยวที่เหลือให้น้องแสงดาวจัดการนะครับผมพอแค่นี้แล้ว อย่าลืมนะครับ ช่วงเที่ยงทำชวนชิม อืมละมุนนะครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยว โชว์มะพร้าวกันครับไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่ ทานดื่มมะพร้าวโชว์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะดูครับว่ารสชาติมะพร้าวบ้านแพ้วนี่ผมลองชิมแล้วหอมหวานทุกลูกเลยนะครับ มา นี่ครับ สดชื่น แต่อย่างไรก็ไม่ลืมมะพร้าวอำเภอสามพรานนะครับ สวัสดีครับ